นี่จะเป็นวัตถุดิบนะคะในการทำแกงนะคะ และวัตถุดิบที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบไปด้วยนะคะ ตะไคร้หอมแดงพริก นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อฟักทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำใบย่านางนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นเห็ดนะคะ ที่เราจะนำไปใส่ไว้ในแกงนะคะ จะมีเห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดเข็มทอง เห็ดหอมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นผักชะอมนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อไก่นะคะ ทุกคน ตัวนี้เนื้อไก่นะคะ จะมีน้ำใบยะนางด้วยนะ ตัวนี้ผัก นี่ก็คือจะเป็นวัตถุดิบแล้วก็ส่วน ประกอบนะคะของแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูวิธีการทำแกงนะคะ ว่าแกงที่เรากำลังจะแกงเนี่ยนะคะ ต้องใส่อะไรบ้างนะคะ นั้นนะคะ เราก็เริ่มในการตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำประมาณ ไม่ต้องเต็มหม้อนะคะ ให้ได้สักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ใส่น้ำใบย่านางด้วยนะคะ แล้วก็ต้มไปจนน้ำเดือดนะคะ พอเดือดเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็ นำ วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ลงไปต้มจนเปื่อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยตามด้วย น้ำใบย่านางลงไปนะคะ ก็จะมี ตะไคร้ ฟักทอง พริก หอมแดง แล้วก็นำลงไปต้มเลยนะคะ ต้มไปจนสุกนะคะ ทุกคนจนมันเดือดนะคะ และพอจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็จะนำเนื้อไก่ที่เตรียมเอาไว้นะคะ ทุกคน ก็นำลงไปไว้ในหม้อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่เราก็เริ่มนะคะในการต้มนะคะ เราใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน พอเราใส่เนื้อไก่ไปแล้วนะคะ เราก็จะต้มแล้วก็คนนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าเนื้อไก่จะสุกนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะนำวัตถุดิบนะก็คือ
พิมพ์
ผักนะคะ ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็น
อืม
ผักทั้งหมดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ
ตาย
พร้อมกับใบย่านางนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสน้ำตาลน้ำปลานะคะ ทุกคนแล้วก็รสดีนิดหน่อยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแกง เห็ดนะคะ
แกงเปิด
แกงเปิดนะคะทุกคน แกงเปิดค่ะทุกคน เราแกงก็นึกชื่อไม่ออก
แกงเปิดนะคะเปิด เปิดภาษาอีสานนะคะแกงเปิดค่ะ
แกงเปิดนะคะทุกคน
แกงเปิด มันไม่เห็นเปิดตรงไหนเลย
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็สามารถติดตามในการทำอาหารได้นะคะ
แกงเปิด
ที่ช่อง Beesug Channel กินเที่ยวช็อปแล้วก็อาหารนะคะ